สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ต้องสะดุดตาเห็นแวบแรกเหมือนกันมาก วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุตรดิตถ์โพสต์อบรม โครงการจัดการอาชีวศึกษา โซเชียลแห่ถล่มคอมเมนต์ เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่ชาวโซเชียลต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก หลังมีเพจ Facebook โดยได้โพสต์ลงกลุ่ม วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุตรดิตถ์ทำเอาชาวโซเชียลต่างเข้ามาคอมเมนต์ว่า หน้าผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการอาชีวศึกษาดำรงตำแหน่งศึกษาธิการภาค หน้าเหมือนนายกคนปัจจุบันมากๆ โดยได้โพสต์พร้อมระบุข้อความว่า วันที่ 10 มีนาคม 2566 ดร.บัณฑิต สิงห์ช่างชัย ผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุตรดิตถ์พร้อมด้วยคณะครูอาชีวศึกษา จังหวัดอุตรดิตถ์เข้าร่วมอบรมโครงการ อบรมการจัดการอาชีวศึกษา ระบบทวิภาคี สู่คุณภาพมาตรฐาน และการจัดทำแผนฝึกอาชีพ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 วิทยากรโดย นายสินเทา ชัยสวัสดิ์ ผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการอาชีวศึกษา ณ ห้องร่มราชพฤกษ์ วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุตรดิตถ์ หลังเรื่องราวดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไปทำให้โซเชียลเข้ามาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมาก อาทิ เหมือนมาก เคยรับตอนเรียนจบ ชแวบ ผมขยี้ตาดูใหม่เป็นรอบที่ 10 หรือจริงๆ เขาเป็นพี่น้องกัน ท่านน่าจะเป็นผอ.มา 8 ปีแล้วใช่ไหมครับ เป็นต้น ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ